ครับใช้ได้นะครับ ก็ประเด็นแรกนะครับที่เราจะพูดคุยกันวันนี้นะครับ ย้ำนะครับพี่น้องครับวันนี้เป็นการแถลงการแล้วก็เป็นการพูดคุยนะครับจากท่านประธานบอร์ดอำนวยการภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและผมประธานบริหารนะครับ ก็เราได้พูดคุยกันเพื่อแสดงความห่วงใยนะครับ ต่อประเด็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนในประเทศไทย และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เรื่องที่เราจะช่วยกันได้ในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ที่ถูกละเมิดต่างๆ และขณะเดียวกันก็จะให้ข้อคิดกับพี่น้องในเรื่องของความเข้าใจผิดต่างๆ เกี่ยวกับนะครับสิทธิมนุษยชนทั้งพี่น้องที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ทั้งพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ ในฐานะที่เป็นผู้ไปละเมิดคนอื่น และผู้ที่ถูกละเมิดนะครับ โดยที่ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันถือว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่มาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วพี่อเนกครับ ปรากฏการณ์ที่เป็นการใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่ผมจะขอชงให้อย่างนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจตจำนงของคณะที่ทำการรัฐประหารนั้นนะเป็นเจตจำนงซึ่งไม่ต่างจากการรัฐประหารเมื่อปี สองพันสี่ร้อย เก้าสิบแปด นะครับ แล้วก็ไปรวบอำนาจจริงๆ สองพันห้าร้อย นะครับ ในยุคนั้นถือว่าเป็นยุคที่ ฝ่ายคณะราษฎรซึ่งยึดอำนาจจากกษัตริย์นั้นหมดอำนาจพอดีนะครับ ชุดสุดท้ายที่อยู่ในตำแหน่งนั้นในอำนาจนั้นหลุดไปปุ๊บชุดใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ยเขากะจะล้างบางเพื่อสถาปนาอำนาจกษัตริย์ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นลัทธินะครับเป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ใหม่ ก็คือให้กษัตริย์นั้น ถูกชูขึ้นมาอยู่เหนือการทั้งปวงทั้งสิ้นนะครับ เหนือสิ่งใดทั้งหมดนะครับ องค์กรต่างๆ องค์คาพยพต่างๆ เข้าไปสยบศิโรราบอยู่ใต้อำนาจของกษัตริย์ นะครับ แล้วพฤติกรรมตรงนั้นเนี่ยมันก็ต่อเชื่อมมากับเรื่องของการต่อสู้ปกป้องประเทศไทยจากคอมมิวนิสต์นะครับทำให้กษัตริย์นั้นคนไม่ค่อยตั้งคำถามเท่าไหร่ แต่อยู่มาได้สิบห้าปีสิบหกปีนะครับ มันชักจะเล่นหนักข้อขึ้น กษัตริย์กับทหารนั้นร่วมไม้ร่วมมือกันถึงขนาดประเทศไทยไม่มีรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้ง ไม่มีรัฐธรรมนูญเลยนะครับในยุคหนึ่งหก แล้วก็ถ้ามีก็มีเป็นประเภทว่านะครับให้สิทธิทหารแล้วก็ให้สิทธิของคนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ยเต็มที่เหลือเกิน แล้วกษัตริย์นั้นก็ซ่อนรูปอยู่มาเรื่อยๆ อาศัยจังหวะที่ว่าคอมมิวนิสต์รุกหนักนะครับ ก็เลยต้องต้องร่วมไม้ร่วมมือก็อยู่ได้มาปีหนึ่งหกนะคนยังไม่รู้ก็ตีไปที่นะครับถนอมนะครับ แล้วได้รัฐธรรมนูญมาปุ๊บปรากฏว่าใช้มาสามปีนะครับรัฐธรรมนูญปีหนึ่งเจ็ดนั้นเข้าใจว่าน่าจะเข้มแข็งที่สุดแล้วนะครับ เป็นรัฐธรรมนูญฉบับหนึ่งซึ่งถ้าเทียบไปแล้วนะครับยกมาสักสามฉบับที่เป็นประชาธิปไตยหน่อยนึงนะค่อนข้างจะดีก็คือที่สุดก็คือนะฉบับสองพันห้าร้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับวันที่เข้าใจว่าน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับที่ประกาศใช้ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนนะครับแล้วก็อีกฉบับหนึ่งมาก็นี่แหละครับฉบับสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับหลังจากที่นักศึกษาเนี่ยนะครับได้ลุกขึ้นมาเออสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดครับโทษทีหลังจากนักศึกษาได้ลุกฮือขึ้นมาไล่ถนอมแล้วก็เรียกร้องรัฐธรรมนูญแล้วก็ที่เป็นประชาธิปไตยขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับก็สองพันห้าร้อยสี่สิบอันนี้เป็นพื้นฐานให้พี่น้องได้เห็นว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นมันเป็นเจตจำนงของการที่จะรักษาอำนาจกษัตริย์ครับ เพราะฉะนั้นหลังจากการรัฐประหารเมื่อปีหนึ่งเก้านะครับ นะครับหลังจากนักศึกษาได้ถูกนะไล่เข้าป่าเหมือนวันนี้เลยเนี่ยเมื่อวานคุณอาคมก็พูดก็เป็นลักษณะของการเขียนกฎหมายเพื่อให้กษัตริย์มีอำนาจมากยิ่งขึ้นแล้วก็จัดการกับคนที่คิดต่างคนที่นะจะเปลี่ยนประเทศให้เป็นลักษณะที่ไม่มีกษัตริย์ อยู่นะครับซึ่งคอมมิวนิสต์ก็เป็นระบบหนึ่งซึ่งเมื่อก่อนผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เป็นการเมืองระดับสากลก็ทำให้ทุกคนเห็นดีเห็นงามเพราะพวกเราก็ไม่อยากเป็นคอมมิวนิสต์ผมเองก็นะครับก็เห็นด้วยว่าประเทศไทยเราไม่ควรจะต้องไปเป็นแบบคอมมิวนิสต์นะครับไม่จำเป็นเป็นรัฐสวัสดิการเป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์นั่นนะก้าวหน้าและก็ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับสันดานคนไทยก็ไม่น่าจะชอบตรงนั้นพวกที่กล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์นะครับนักศึกษาต่างๆนั่นนะก็ไล่โดนไล่ฆ่าเหมือนกับวันนี้คนที่คิดต่าง แล้วก็ไปตีไปที่สถาบันกษัตริย์หรือวิพากษ์ในแนวทางประชาธิปไตยแต่ว่าจำเป็นต้องพูดถึงโครงสร้างอำนาจของกษัตริย์ก็โดนกันทั่วหน้า ปรากฏการณ์อย่างนี้เนี่ยมันผูกร้อยมากับการเมืองนะครับแล้วก็ในสุดก็นำไปสู่การละเมิดสิทธิมนุษยชนและวันนี้เล่นกันหนักมากเอาละผมชงเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็ให้พี่อเนกพูดต่อว่าการดำเนินการของเราเกี่ยวกับกรณีหนึ่งสองนั้นนะครับป้องปรามเยียวยาแล้วก็สร้างเสริมทั้งทั้งสามอันเนี่ยเราจะทำอะไรกันต่อไปดีนะครับเราได้ทำอะไรไปแล้วบ้างหรือว่าคิดว่าอยากจะทำอะไรต่อเนี่ยให้พี่อเนกได้กล่าวให้ท่านผู้ฟังทั้งที่ในประเทศไทยและต่างประเทศได้ทราบนะครับเกี่ยวกับกรณีหนึ่งหนึ่งสองครับ
ครับครับคือ เดี๋ยวเราจะผูกประเด็นหนึ่งสองนะฮะผูกประเด็นแถลงการนะฮะ ผูกประเด็น อำนาจของสถาบันกษัตริย์กับการเมืองในประเทศไทยเนี่ยมารวมกันให้หมดเลยนะฮะ คือเรื่องกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองเนี่ยนะผมต้องเรียนให้ท่านผู้ฟังได้ทราบว่า คือเรื่องของเรื่องหน้าที่ของพวกเราเนี่ยนะฮะ เราเป็นหน้าเป็นเป็นเจ้าหน้าที่นะฮะองค์กรที่เป็น ไม่เป็นไม่ใช่องค์กรของรัฐนะฮะซึ่งเป็นองค์กร ที่จัดตั้งขึ้นมาโดยกลุ่มคนที่ เสนอตัว เพื่อที่ทำหน้าที่เป็น เอ็น จี โอ นะฮะ ที่ต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของประชาชนนะฮะคือองค์กรของเราเราเราต้องเรียนให้ท่านผู้ฟังได้ทราบว่าองค์กรนี้จัดตั้งขึ้นมาอย่างไรมีจุดประสงค์อะไรนะฮะและองค์กรของเราเนี่ยก็จัดตั้งขึ้นมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายในประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะ ความปรารถนาหรือเจตเจต เจตนาที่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 พวกเราทำหน้าที่อยู่เนี่ย ต้องเรียนให้ท่านผู้ฟังได้ทราบและ คนที่มีความรู้สึกว่ารักสถาบันกษัตริย์นะฮะหรือเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ หรือคณะคสช.ที่กำลังรับฟังอยู่ณเวลานี้เนี่ย ต้องเรียนให้ทราบว่า เจตนาและหน้าที่ของเราเนี่ยนะ เรามีหน้าที่ที่จะชี้แจง นะชี้แจงให้ ให้สังคมนะฮะไม่ชี้แจงให้คนที่เข้ามาฟังหรือชี้แจงให้คนที่เป็นเสื้อใส่เสื้อสีแดงฟังเพื่อที่จะกระตุ้นให้เขาเนี่ยมีมีความรู้สึกฮึกเหิมหรือหรือเป็น เกิดฟังแล้วเนี่ยให้ความเชื่อถือให้ความเลื่อมใสให้ความมีส่วนกระตุ้นให้ มีความรู้สึกต่อต้านสถาบันกษัตริย์ คือเจตนาไม่ใช่อย่างนั้นนะเจตนาคือเราต้องการชี้แจงให้เห็นถึงเหตุและผลของมันเหตุ เหตุและผลนะฮะในเจตนาที่พวกเราได้ได้ได้นำเสนอ ทุกๆครั้งที่พวกเราทำหน้าที่เป็นสื่อใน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 รายการวิทยุหรือแม้กระทั่ง บทความต่างๆหรือแม้กระทั่ง เอกสารต่างๆที่เรานำเสนอไปองค์กรต่างๆที่เราเราเรามีส่วนร่วมและและทำงานร่วมกันเนี่ย เจตนาของพวกเราก็คืออยากชี้แจงให้เห็นว่า ปัญหานะฮะ เราไม่ว่าด้วยปัญหาเลย เมื่อมันมีปัญหาเนี่ย สังคมที่เจริญแล้วนะฮะการเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นคนเนี่ยฮะเอาพูดง่ายๆเป็นคนเนี่ย เราก็ต้องรู้จักว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากอะไร สาเหตุใดอะไรคือต้นเหตุ เอาสั้นๆแค่นี้นะฮะคือสาเหตุใด อะไรคือต้นเหตุ อะไรคือทำให้มันเกิดเกิด เกิดสิ่งที่มันผิดปกติเกิดขึ้น คือพวกเรามีหน้าที่ศึกษา แล้วพวกเราก็มีหน้าที่ กล้าที่จะออกกับออกมาวิเคราะห์วิจารณ์อย่างถูกต้องตามหลัก ตามสิ่งที่พวกเราเห็นตามหลักฐาน การที่พวกเราวิเคราะห์วิจารณ์หรือแม้กระทั่งออกแถลงการณ์ ฉบับวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานั้น ต้องเรียนให้ คนที่รักเจ้าฟังว่า สิ่งที่เราแถลงการออกไปนั้น มันเป็นแถลงการที่มีเนื้อหา เนื้อหาทั้งหมดในแถลงการนั้นมีหลักฐานทุกประการครับ มีหลักฐานแล้วออกแถลงการตามหลักฐานทุกประการหลักฐานที่เราเห็นนั้นเกิดจากหนึ่ง ส่วนประกอบเอกสารต่างๆ การกระทำต่างๆ พฤติกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น เรามีหลักฐานชัดเจน หลักฐานที่ที่ที่เราสามารถอ้างได้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการยึดอำนาจทุกครั้ง ถ้าสถาบันหรือพระหรือพระมหากษัตริย์ ไม่มีส่วนรู้เห็นหรือไม่มีส่วนเห็นด้วย การยึดอำนาจของทหารก็ไม่เกิดขึ้น หรือ การออกรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว ออกกฎหมายนิรโทษกรรม ให้คณะทหารที่ยึดอำนาจ ซึ่งเป็นการปลดปล่อย การกระทำของทหารที่มายึดอำนาจเนี่ยให้พ้นจาก การเป็นผู้ต้องหาคือหมายถึงให้พ้นจาก จากคำว่ากบฏ ซึ่งจากคำว่ากบฏกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ เพราะอำนาจของพระมหากษัตริย์นั้น สามารถที่จะ เซ็นยินยอมเซ็น เป็นพระปรมาภิไธยเพื่อเห็นด้วยกับการยึดอำนาจครั้งนี้ เมื่อเรามีหลักฐานชัดเจน เมื่อเรามีหลักฐานชัดเจน ทางคณะกรรมการก็เห็นเห็นมีการประชุม มีการประชุมเพื่อให้ มีการตกลงว่าการจัดแถลงการครั้งนี้เนี่ยเนื้อหาของแถลงการนั้นเรามีหลักฐานเพียงพอที่จะสรุปเป็นเนื้อหาในแถลงการไหม เมื่อท่านประธาน ภาคีไทยได้นำเสนอให้คณะกรรมการ เข้าที่ประชุม เพื่อขอคำ ยินยอมจากคณะกรรมการคณะกรรมการเมื่อเมื่อเมื่ออ่านในแถลงการและทุกคนก็สรุปว่าเห็นดีด้วยเนื่องจาก ตัวหนังสือทุกตัวหนังสือนั้น มีหลักฐานประกอบอย่างชัดเจน นะฮะนี่คือแถลงการ เมื่อแถลงการออกไป สิ่งที่พวกเรา ดำเนินการนั้น เป็นไปตามรูปแบบ ขององค์กรที่เรามีเจตนาที่ได้ จดทะเบียนจัดตั้งเป็นองค์กรขึ้นมากับรัฐบาลประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อเรามีหน้าที่ เมื่อเรามี หลัก ประกันในการที่จะแถลงการ เราจึงกล้าที่จะแถลงการ ให้ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้รับรู้ว่า แถลงการฉบับนี้ มันเกิดขึ้นตามหน้าที่และตามกระบวนการอย่างถูกต้องตามกฎหมายของประเทศสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นแถลงการที่ที่ที่ผ่านมานั้นในวันที่หนึ่งนั้นผมต้องเรียนให้ท่านผู้ฟังหรือ หรือเจ้าหน้าที่สถานกงสุลหรือคณะทหารคสช.ได้ทราบว่าถ้าหากแถลงการฉบับนั้น พวกท่านไม่เห็นด้วย หรือพวกท่าน มีความรู้สึกว่าแถลงการฉบับนั้นสร้างความรู้สึกที่ไม่ถูกต้องหรือไม่ดีหรือเจ็บปวด ให้กับพวกท่าน พวกท่านสามารถนำหลักฐาน ที่พวกท่านมีอยู่มาหักล้าง คำพูดทุกคำพูดในแถลงการว่า ในหลวงนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการยึดอำนาจครั้งนี้ ในหลวงนั้นไม่ได้เป็นคนที่ พระราชทาน รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวฉบับนี้ ในหลวงไม่มีส่วนรับรู้เอาหลักฐานต่างๆมายืนยันกันตามหลักของกฎหมายนะฮะ เอามายืนยันกันเลย ว่าสิ่งที่พวกเราทำนั้นไม่มีหลักฐานเพียงพอแต่ถ้าเกิดว่าพวกท่านไม่มีหลักฐานมาหักล้าง ว่าในหลวงไม่มีส่วนรู้รับรู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เรื่องนี้พวกผมผมต้องบอกว่าพวกท่านจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องยอมรับความจริง ฟังให้ดีนะฮะ ถ้าพวกท่านไม่มีหลักฐาน เมื่อพวกท่านไม่มีหลักฐานว่าในหลวงนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่มีส่วนในการใช้อำนาจในการที่ทหารยึดอำนาจครั้งนี้ หรือไม่มีส่วนในการที่จะเซ็นชื่อ พระราชทาน รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวและออกกฎหมายนิรโทษกรรม รัฐธรรมนูญชั่วคราวในครั้งนี้ ถ้าไม่มีหลักฐานนะ พวกท่านจะต้องยอมรับแถลงการฉบับนี้ ทุกคน เพราะพวกท่านไม่มีหลักฐานมาหักล้างกับแถลงการของเรา นี่คือสิ่งที่ สังคมที่เจริญแล้ว เราเอาหลักฐานต่างฝ่ายต่างเอาหลักฐานมายืนยันกันว่า แถลงการขององค์กรสิทธิมนุษยชนนั้น เป็นแถลงการที่มีความชอบธรรมไหม หรือหลักฐานที่พวกคุณมีอยู่นั้นมีความชอบธรรมไหม แล้วเอาหลักฐานมาหักล้างกันถ้าพวกคุณมีหลักฐาน ว่าพวกเรานั้น โกหกพวกเรานั้นเป็นผู้กล่าวหาพวกเรานั้นจาจ้วงพวกท่านสามารถที่จะฟ้องร้ององค์กรของเราได้ทันทีนะฮะอันนี้ผมขอท้า และผมขอท้ากับทุกคนที่มีความรู้สึกว่าไม่ชอบแถลงการฉบับนี้ เชิญเลยนะครับถ้าพวกท่านมีหลักฐานถ้าพวกท่านคิดว่าในหลวงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วไม่มีหลักฐานเนี่ย แล้วถ้าพวกท่านมีหลักฐานเอาหลักฐานของในหลวงมาหักล้างกับหลักฐานของเรานะฮะว่าหลักฐานของใครนั้นเป็นเป็นความจริง นะฮะเมื่อท่านคิดว่าท่านมีหลักฐาน ท่านสามารถฟ้องร้ององค์กรของเราได้ทันทีเลยนะฮะอันนี้เรื่องนี้เราเรามาคุยกันเรื่องแถลงการฉบับของวันที่หนึ่งก่อนนะฮะเรื่องนี้อาจจะมีบางบางคำที่ผมอาจจะหยุดชะงักนิดหนึ่งเพราะว่าผมต้องการให้คำพูดของผมเนี่ย เกิดความกระชับเกิดขึ้น แล้วตรงกับประเด็นที่ผมต้องการ มีเจตนาที่อยากพูดให้พวกท่านได้เข้าใจอย่างแท้